ครัวเตยหอมสวัสดีครับ อาหารตามสั่งง่ายๆ by ครัวเตยหอม วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนไปดูกันเลยครับสำหรับวันนี้เป็นเมนูมื้อเย็นครับ อยากทานมาหลายวันแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ทานสักที วันนี้เลยจัดซะหน่อยครับ เมนูนี้ก็คือผัดเผ็ดไก่ครับ อันดับแรกครับเราไปเลือกซื้อวัตถุดิบของเราก่อนครับ ไปที่ร้านไก่กันเลยครับสำหรับวันนี้เราจะใช้สะโพกติดกระดูกครับประมาณ1กิโลครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบกระดูกก็ใช้เป็นสะโพกล้อก็ได้ หรือไม่ก็เป็นอกไก่ก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ผมใช้สะโพกติดกระดูกครับเอา1กิโลครับประมาณ 3 ชิ้น ราคา 80 บาทสำหรับที่บ้านทำก็จะประมาณนี้ครับจะทำจานไว้จานใหญ่หรือทำเป็นหม้อใหญ่ครับกะไว้กินตอนเย็นด้วยแล้วก็ตอนเช้าพรุ่งนี้ด้วย เรียบร้อยครับสะโพกไก่1กิโลวัตถุดิบของเราได้เรียบร้อยแล้วครับส่วนผักอย่างอื่นก็ใช้ที่เรามีที่ตลาดครับไม่ต้องซื้อใหม่ หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านเราก็มาเริ่มทำกันเลยครับอันดับแรกครับมาเตรียมไก่ของเราก่อนครับอันดับแรกให้เพื่อนๆล้างทำความสะอาดไก่ของเราให้เรียบร้อยก่อนครับสักประมาณ2ครั้งครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่ชอบทานหนังไก่ก็เลาะหนังไก่ออกได้นะครับสำหรับที่บ้านทานได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับแล้วเราค่อยมาหั่นกันครับหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดไก่ของเราเรียบร้อยแล้วครับเราก็ไปเตรียมหั่นกันได้เลยครับ ให้เพื่อนๆสับไก่นะครับชิ้นพอดีคำครับไม่ต้องใหญ่มากหรือเล็กมากจนเกินไปครับถ้าเล็กมากก็ไก่ของเราอาจจะเละก็ได้แต่ถ้าใหญ่มากก็อาจจะสุกนานหน่อยครับใช้เวลานานหน่อยในการผัดน่าเสียดายครับที่บ้านเราไม่ทานเผ็ดมากเมนูนี้ก็เลยใส่ได้แค่พริกแกงครับไม่สามารถใส่พริกขี้หนูตำได้ปกติแล้วเมนูผัดเผ็ดจะต้องรสชาติเผ็ดถึงจะอร่อยให้เพื่อนๆสับไก่ของเราจนหมดครับหลังจากนั้นค่อยไปดูขั้นตอนต่อไปครับเรียบร้อยครับไก่ของเราสับเสร็จเรียบร้อยครับล้างให้เรียบร้อยครับประมาณสัก2น้ำครับแล้วเราค่อยไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปครับเป็นขั้นตอนที่เราจะเตรียมผักที่จะใส่ผัดเผ็ดของเราครับผักที่เราจะใส่มีดังนี้ครับ1พริกชี้ฟ้าแดงครับประมาณ2เม็ดครับ2พริกชี้ฟ้าเขียวครับประมาณ2เม็ดครับ3กระชายครับผมซื้อที่เป็นแพ็คมาแล้วครับก็เลยไม่ต้องมาเสียเวลาซอย4ใบมะกรูดครับประมาณสัก2-3ใบครับ5พริกไทยอ่อนครับประมาณสัก1ยอดครับและสุดท้ายครับพริกแกงของเราครับประมาณสัก 3-4 ช้อนโต๊ะครับหรือแล้วแต่ปริมาณความเผ็ดที่เราชอบครับเรียบร้อยครับผักที่จะใส่ก็มีแค่นี้ครับเสร็จแล้วเราไปเตรียมผัดได้เลยครับอันดับแรกครับจุดไฟตั้งกระทะครับใส่น้ำมันสัก2ช้อนโต๊ะครับหลังจากนั้นใส่พริกแกงของเราลงไปได้เลยครับให้เพื่อนๆกะให้ปริมาณไก่กับพริกแกงพอดีกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบเผ็ดมากก็สามารถตำพริกขี้หนูกับกระเทียมได้นะครับเพิ่มลงไปได้เพื่อเพิ่มความเผ็ดครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆคั่วพริกแกงของเราให้มีกลิ่นหอมครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานครับประมาณสัก 1-2 นาทีครับหลังจากนั้นก็ใส่ไก่ของเราลงไปได้เลยครับหลังจากที่เพื่อนๆใส่ไก่ของเราลงไปแล้วครับให้เพื่อนๆคนทุกอย่างให้เข้ากันครับขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานหน่อยครับหลังจากที่เราผัดพริกแกงกับไก่ของเราเข้ากันดีแล้วครับให้เพื่อนๆเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งครับสักประมาณครึ่งแก้วครับหลังจากนั้นก็ปิดฝาได้เลยครับขั้นตอนนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนานครับขึ้นอยู่ที่ชิ้นไก่ว่าเราจะสับไก่เล็กหรือชิ้นใหญ่วันนี้ผมสับไก่ค่อนข้างชิ้นใหญ่ครับผมจะใช้เวลาในการผัดประมาณ15นาทีครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณ15นาทีครับเราเปิดฝาได้เลยครับผ่านไป15นาทีครับไก่ของเรายังไม่สุกดีนะครับให้เพื่อนๆคนก่อนแล้วก็ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ ปิดฝาอีกรอบหนึ่งครับ รอบที่ 2 เราจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีครับ หลังจากนั้นแล้วเราค่อยมาปรุงกันครับ มาถึงตอนนี้เราใช้เวลาไปประมาณ 20 นาทีแล้วครับ เรามาเริ่มปรุงกันได้เลยครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆใส่ผักทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆคนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณสัก1-2 นาทีครับ แล้วเราค่อยมาเริ่มปรุงกันเลยครับ อันดับแรกครับน้ำปลาครับประมาณสัก3-4ช้อนโต๊ะครับกะให้ได้ปริมาณไก่ด้วยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งใส่เยอะครับ อันดับที่2ครับน้ำตาลทรายครับประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากใส่ผงนัวก็ได้นะครับ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วให้เพื่อนๆคนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นาน หลังจากนั้นก็ปิดฝาอีกรอบนึงครับ ประมาณสัก5นาทีครับ เป็นอันว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆชิมรสได้เลยนะครับ ไม่พอยังไงก็เติมได้ครับ ไม่ว่าจะหวานหรือเค็ม เติมได้ตามใจชอบเลยครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ ให้เพื่อนๆใส่ใบกระเพราที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่ใบกระเพราแล้วครับ ให้เพื่อนๆผัดต่อไปอีกประมาณ 1-2 นาทีเป็นอันว่าใช้ได้ครับ ผัดเผ็ดไก่ของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ผัดเผ็ดไก่ของผมน่าทานไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ข้าวตลาดไม่มีใช่ไหม มี แต่ว่าเราเนี่ย ข้าวตลาด แชร์